สิเปียบความฮักในเฟซ เห็นแล้วทุเลศน้อยตา ไปฮักกันไกลๆแดนนา
ใครมาก็แบบคนนี้เขาจะแบบอยู่เตียงนี้ แล้วมีคนหนึ่งอีกเตียงนี้เตียงนี้แบบ สำหรับใครอยากนวดนะ นี่ก็เป็นแบบสาวรับบริการนวดเท่าไหร่ว่าสมมติว่านวดชั่วโมงหนึ่งนี่นะ
ชั่วโมงหนึ่งบ่
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็น่าจะประมาณโอ้ยอยู่แถวนี้ทางในแน่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงละแสน
อยู่ในแมนละแสนสมมติว่านอนนวดอยู่ในแมนเท่าไหร่วะ
<laughs> นอนนวดก็สิเพิ่มแล้วแต่ชั่วโมง
โอ้สมมติว่าเขานวดแบบเขาแบบ อยากเกินแต่ปะวะ เกินกว่านวดนะ ไรแพงบ่ ก็อยากขึ้นคืนเนี่ยนะท่านผู้ชม ก็เป็นแบบ ก็สาว บริการนวดสาวบริการนวดในนี้นะครับแบบมาหนังนะชั่วโมงหนึ่งก็แสนกีบนะดูมันก็สวยนะเพราะว่าสาวนวดอยู่นี่ บรรยากาศแล้วก็มีสาวๆนวดเนื้ออีกนะ สวัสดีครับผมแบก ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกกือนี่ยัง
ตื่น
คือตอนนี้ เห็นไหมท่านผู้ชม ผมอยู่ท่ามกลาง อยู่ไสผมก็ไม่รู้เนาะมันน่าจะเป็นโฮมสไตล์
โฮมสเตย์
มันน่าจะเป็นโฮมสเตย์ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมพาทุกคนมาท่องเที่ยวอยู่โฮมสเตย์ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะท่านผู้ชม ตู่บีฮีโร่ <laughs> วันนี้ผมมาเดินทางมาถ่าย MV เพลงใหม่ของเขานะ ถ้าฟังท่านผู้ชมเพลงยังวะซื้อเพลงยังวะ
เพลงโสดและพาน
สุดเลือพานซื้อเพลงถ้าติดตามนะท่านผู้ชม ดูเดินทางมาถ่ายอยู่ที่โฮมสเตย์ ทุ่งหวายโฮมสเตย์นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แบบ บรรยากาศโคตรดีเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะว่ามันดีส่ำใดสาวๆก็หลายนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายสาวๆให้ทุกคนเบิ่งผมจะเน้นสาวๆนะวันนี้ ดู โคตรคักเลย นี่ ดูถ้าใครสนใจก็ สามารถมาพักได้นะท่านผู้ชมอยู่ที่ ปากช่อง นี่ก็จะเป็นสาวที่แบบ สาวบริการภายในร้านนะท่านผู้ชมสำหรับใครมาก็แบบคนนี้เขาจะแบบอยู่เตียงนี้แล้วมีคนหนึ่งอีกเตียงนี้เตียงนี้แบบ สำหรับใครอยากนวดนะนี่ก็เป็นแบบสาวรับบริการนวดเท่าไหร่ว่าสมมติว่านวดชั่วโมงหนึ่งนี่นะ
ชั่วโมงหนึ่งบ่
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็น่าจะประมาณโอ้ยอยู่แถวนี้ทางในแน่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงละแสน
อยู่ในแมนละแสนสมมติว่านอนนวดอยู่ในแมนเท่าไหร่วะ
<laughs> นอนนวดก็สิเพิ่มแล้วแต่ชั่วโมง
โอ้สมมติว่าเขานวดแบบเขาแบบ อยากเกินแต่ปะวะ เกินกว่านวดนะ ไรแพงบ่ ก็อยากขึ้นคืนเนี่ยนะท่านผู้ชม ก็เป็นแบบ ก็สาว บริการนวดสาวบริการนวดในนี้นะครับแบบมาหนังนะสมงหนึ่งก็แสนกีบนะดูก็สวยนะเพราะว่าสาวนวดอยู่นี่ บรรยากาศแล้วก็มีสาวๆนวดเนื้ออีกนะ ก็โอเคเลยท่านผู้ชม บรรยากาศมันก็โอเคแล้วก็มีสาวแบบ สาวนอกสาวนวดอีก ดู อ้อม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 บรรยากาศอ้อมอ้อม ตอนนี้ผมก็เห็นน่าจะเป็นสาวบริการน่าจะเป็นสาวร้านนวดอยู่นี่อีกนะ อ๋อแบบคือสาวร้านนี้มีแต่งามๆนะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นสาวนวดนะ อ๋อโอ้ย เห็นไหมท่านผู้ชมมีแต่คนงามๆนะอยู่เขตนี้ คือผมแนะนำมาเลยนะนี่จะเป็นห้องนี่น่าจะเป็นห้องของเขานะถ้าใครอยู่ห้องนี่ก็จะเจอกับผู้หญิงคนนี้ถ้าใครไปนวดก็เจอกับผู้หญิงที่ผมถ่ายไว้เมื่อกี้นี้นี่ก็เป็น ห้องสำหรับเขานะ เป็นโฮมสเตย์เป็นแบบเป็นคู่เป็นคู่เลย ดูแต่ผมจะถ่าย โอ้ยใครวะคุณเว้ย อ้าวเครียดอีกใครวะคุณโอ้กระโปรงโอ้กระโปรง โอ้ โอ้ใครวะ ใครวะ ใครวะใครวะ
ไอ้ย่างมากข้างหนึ่งแบบกำลังกินแค่เบิ้ง
นี่คือแฟนใหม่แม็กมาสเตอร์นะ
เอาอีกแล้ว
ทุกคนอาจจะไม่รู้อันนี้ความจริงนะท่านผู้ชม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เสื้อก็เสื้อขู่ ปอกคอก็ปอกคอขู่
ขนาดว่ามีเมียแล้วนะ ไม่ใช่นะมันไม่เกินเป็นบทบาทการแสดงนะทุกคน
บทบาทนั้นคือแบบ คือเงียบเลยเป็นอย่างเป็นอย่าง คือแบบอินเลยเป็นอย่าง
เยอะ
อินยังกัน
มึงน้องอายมัน เอาหวานๆเด้อเอาแบบแล้วก็แบบอุ้ยนี่งาม
ว้าว พีคสุดคือแถวมักง่ายคือการขายเดียวกัน
เมื่อป้าเมียซ้ำเนี่ยใช่ไหม
เอา
เขาบอกดิเนาะเขาบอกดิเนาะ
ใช่น้องจับดูนี่นะจับอุ้ยแบบนี่นะนี่นะแบบ มันหวานนะ ขอซ้อมหนึ่งลองซ้อม
เอ๊ะมีลองซ้อม
หนึ่งสองสามเลื่อนมึง อยากให้เฮ็ดดูสิได้ป่ะมันจัง
เฮ้ยเดี๋ยวขนาดนั้นเดี๋ยวผมไม่มีสมาธิเล่นแล้ว
เฮ้ย
ท่านผู้ชมผมเห็นงัวมันแนมหน้าผมโคตรไม่มักมันนะผมอยากเข้าไปเตะมันจากบาทหนึ่งได้ไหมฮะ งัวพันโคตรจอยเลยนะ สงสัยมันเล่นยา โจ ชู เดี๋ยวผมจะแล่นไปขัวนะเพราะว่าต้องได้ถ่ายอีกสากหนึ่งท่านผู้ชม สากลิปสิงอยู่ขัว เอ้าขัวมันขึ้นจังสั้นขัวมันยังไม่แล้วนะ เราต้องปีนขึ้นไง ถ้าฟังนะเพลงใหม่นะ
ขี้เดียดความฮักในเฟซ เห็นแล้วทุเรศน้อยตา ไปฮักกันไกลๆแดนนา ว่าสิ
นี่ดูชุดเขา
ซาละใด ขี้เดียดซุมโพสต์อวดแฟน เห็นแล้วมันละเมื่อยใจ อย่าคิดว่าสิไปກົດໄລ ເລີກກັນໄວໆນະ
ຢູ່ຫ້ອງຜູ້ດຽວໄງຕິ ເຈົ້າຂ້ອຍຫຍັງວະ
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຫັນໃຈ ຄົນໂສດໂສດບໍ່ມີຄູ່ ເລີກກັນມື້ໃດຢາ
คือท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะ คือผมถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ ว่าวันนี้ถ่าย MV เพลงອ້າຍຕູ່ຮີໂລ້ ก็ฝากเข้าไปฟังนะ เพลงโสดแล้วพาล ในช่องตู่ฮีโร่ ผมก็ไม่รู้นะว่ามื้อใดเขาจะปล่อย ก็มาเลาะตาม ก็บ๊ายบายนะ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้นะท่านผู้ชม ก็ถ่ายเล่นๆ ซื่อๆ อย่าลืมนะท่านผู้ชม มื้ออื่นถ้าติดตามชมคลิปติดตามลูกเขยสายมอง EP 5 เพราะว่ามื้ออื่นผมจะเดินทางกลับไปหาทีมงานลูกเขยสายมอง เพราะว่าตอนนี้ผมเดินทางมาหานิต้า มาหาลูกสาว คือตอนนี้ผมก็มีธุระอยู่ที่เวียงจันทน์กับทีมงานลูกเขยสายมอง พรุ่งนี้เจอกันกับรายการตามติดชีวิตลูกเขยสายมอง EP 5 ท่านผู้ชม ถ้าติดตามนะมื้ออื่น บ๊ายบาย